สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการสลักหลังโอนตั๋วเงินเหมือนเดิมนะคะแต่จะเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะเป็นตัวอย่างกรณีที่เราจะสลักหลังโอนตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยนะคะแล้วก็เป็นราคาที่ตกลงกันนะคะเรามาดูนะว่าตัวอย่างจะเป็นอย่างไรนะ วันที่ 10 กรกฎาคมนะคะนางชมพู่นะคะได้รับตั๋วเงินรับจากการชำระหนี้ของนางส้มโอนะคะจำนวนเงินในตั๋วก็ 25,700 บาท อัตราดอกเบี้ย 12% เห็นไหมคะตั๋วมีดอกเบี้ยก็เริ่มมีคำว่าอัตราดอกเบี้ยเข้ามาละอายุตั๋วก็ 45 วันนะคะแล้วปรากฏว่าพอวันที่ 12 สิงหาทำไมคะนางชมพู่ก็ได้สลักหลังโอนตั๋วเงินฉบับนี้ให้กับนางลิ้นจี่แล้วนางลิ้นจี่ก็รับโอนในราคาที่ตกลงกันไว้ 25,000 นะ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูมาสรุปนิดนึงนะว่าราคาที่ตกลงกันนะก็คือเป็นความตกลงความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะการราคาที่ตกลงเนี่ยเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะคะว่าเราจะตกลงรับโอนกันในราคาใดนะคะ ราคาที่ตกลงกันก็คือ 25,000 ถูกต้องไหม25,000 เนี่ยรับโอนกันในราคานี้แต่เงินหน้าตั๋วเท่าไหร่เท่านี้นะ เรามาดูเราก็จะตีช่องบันทึกบัญชีของเราเนี่ย3ช่องด้วยกันเนาะครูก็เคยตกลงกับนักเรียนแล้วเนาะว่าเราจะเอาผู้จ่ายเงินหรือผู้ออกตั๋วขึ้นก่อนก็คือนางส้มโอส่วนผู้โอนก็คือนางชมพู่เอาไว้ช่องกลางนะคะแล้วคนสุดท้ายก็คือผู้รับโอนคือนางลิ้นจี วันแรกเลย10กรกฎาคมใช่ไหมนางส้มโอเนาะเขาก็ จะออกตั๋วเพื่อไปจ่ายชำระหนี้ให้กับนางชมพู่เขาก็จะเดบิตเจ้าหนี้นางชมพู่จ่ายชำระหนี้หนี้ลดนะ ออกตั๋วก็เครดิตตั๋วเงินจ่าย 25,700 นางชมพู่ก็ได้รับชำระหนี้ตามตั๋วก็เดบิตตั๋วเงินรับเครดิตลูกหนี้นางส้มโอ 25,700 เงินก็จะสอดคล้องกันระหว่างคนที่ออกตั๋วจ่ายชำระหนี้กับคนที่ได้รับชำระหนี้เป็นตั๋ว ส่วนนางลิ้นจี่ก็อย่าเพิ่งไปบันทึกบัญชีอะไรทั้งสิ้นเนาะเพราะตัวเองเป็นผู้รับโอนแต่วันนี้มันไม่ใช่เป็นวันโอนอะไรทั้งสิ้นนะเขาจ่ายรับชำระหนี้กันแค่นั้น แล้วปรากฏว่าเนาะ ตั๋วเงินรับตอนนี้อยู่ที่นางชมพู่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติทำไมคะนางชมพู่ต้องถือตั๋วฉบับนี้จนกว่าจะถึงวันครบกำหนดคือวันที่24สิงหาเพื่อไปขึ้นเงินแต่ปรากฏว่า12สิงหาเป็นไง นางลิ้นจี่ มาทวงหนี้และเธอติดหนี้ฉันนะชมพู่เธอต้องจ่ายชำระหนี้ให้ฉันโอเคได้เดี๋ยวฉันจะโอนตั๋วเงินรับให้เธอละกันนะเดี๋ยวเรามาตกลงซิว่าเราจะรับโอนกันในเราจะโอนกันในราคาเท่าไหร่ก็โอนกันในราคา 25,000 ละกันใช่ไหมคะ ก็เดบิตเจ้าหนี้ออกไปเลยเดบิตเจ้าหนี้นางลิ้นจี่เราก็กำลังจะชำระหนี้ไงเดบิตเจ้าหนี้นางลิ้นจี่ก็ชำระหนี้ออกไปหนี้ลด 25,000 ในราคาที่ตกลง เครดิตตั๋วเงินรับออกไป 25,700 ตามเงินหน้าตั๋วเลยนะคะ เดบิตดอกเบี้ยจ่ายผลต่างที่เกิดขึ้นด้านเดบิตก็ต้องเป็นดอกเบี้ยจ่ายเสมอก็700บาทนะคะ ฝั่งลิ้นจี่ได้รับโอนตั๋วเงินรับมาก็เดบิตตั๋วเงินรับ 25,700 ตามเงินหน้าตั๋วเลย แล้วก็เครดิตลูกหนี้นางชมพู่ออกไป 25,000 ตามราคาที่ตกลงผลต่างอยู่ด้านเครดิตเป็นไงคะก็ต้องเครดิตดอกเบี้ยรับ700บาทตรงนี้ณตอนนี้12สิงหาตั๋วเงินรับเปลี่ยนมือมาอยู่กับนางลิ้นจี่แล้วนางลิ้นจี่ต้องถือตั๋วฉบับนี้จนกระทั่งถึงวันที่24สิงหาค่อยไปขึ้นเงิน ปรากฏว่าพอถึงวันที่24สิงหาปุ๊บ ตั๋วเงินครบกำหนดนะซึ่งนางส้มโอจะต้องเป็นคนจ่ายเงินตามตั๋วเขาก็จะเดบิตตั๋วเงินจ่ายออกไป 25,700 เพราะตอนที่เขาออกตั๋วเขาเครดิตไว้ถูกต้องไหมเขาเครดิตไว้พอถึงเวลาจ่ายเขาก็จะต้องเดบิตตัวนี้ออกไปเป็นตั๋วชนิดมีดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจึงเกิดก็เดบิตดอกเบี้ยจ่าย 385.50 รู้ใช่ไหมว่ามาจากไหนการคำนวณดอกเบี้ยก็อย่างที่บอกค่ะเราจะต้องเอาเงินหน้าตั๋วก็คือ 25,700 ตัวนี้ตั้งคูณกับ 12% คูณกับ 45 หาร 360 นั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็แสดงวิธีคิดตรงไว้ตรงดอกเบี้ยจ่ายตรงนี้ก็ได้ยอดมา 385.50 แล้วก็เครดิตเงินสดออกไปเท่าไหร่คะ 26,085.50 ฝั่งของนางลิ้นจี่เมื่อได้รับเงินพอเอาตั๋วพอวันมันเป็นวันครบกำหนดใช่ไหมก็เอาตั๋วเงินรับฉบับเนี้ยไปขึ้นเงินตัวเองก็จะได้เงินสดมาเห็นไหมได้เงินสดเห็นไหมสังเกตไหมเงินสดมันจะสอดรับกันนะแล้วก็เครดิตตั๋วเงินรับออกไป 25,700 ผลต่างอยู่ด้านเครดิตก็ใช้ชื่อว่าดอกเบี้ยรับ 385.50 บาทโอเคไหมนะคะให้นักเรียนทบทวนนะคะจะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น